รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นักศึกษากศนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูไก่ค่ะ รายการจัดการศึกษาออนไลน์ ผ่านรายการโทรทัศน์ดิจิตัลนะคะ วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม รหัสวิชา สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา ค่ะ นักศึกษาเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ หยิบเอกสารประกอบการเรียน กระดาษ ปากกา และตั้งใจเรียนให้ดีๆนะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ ครูก็ขอทบทวนเนื้อหาเมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการจัดเก็บ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และก็เผยแพร่ข้อมูลค่ะ วิธีเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ แบบสัมภาษณ์ก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล มีลักษณะเป็นข้อความ เป็นคำถามที่รวบรวมข้อมูล ใช้เป็นแนวทางในการซักถาม และพูดคุยผู้ให้สัมภาษณ์ การเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ สามารถจำแนกตามความเหมาะสมของงานได้ดังนี้ หนึ่ง สัมภาษณ์เป็นรายบุคคล ผู้ถูกเลือกถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากรที่จะศึกษา หรือเรียกให้ง่ายๆว่าเป็นตัวแทนของเรื่องที่ต้องการรู้ ซึ่งการสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล เป็นการซักถามพูดคุยกันระหว่างผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์ เป็นการถามเจาะลึกคำตอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน การถามนอกจากจะให้อธิบายแล้ว จะต้องถามถึงเหตุผลด้วย สอง สัมภาษณ์ผู้รู้ที่ให้ข้อมูลหลักหรือข้อมูลสำคัญ เป็นการสัมภาษณ์คนอื่น ไม่รู้ เป็นบุคคลที่แตกต่างจากคนอื่น มีความรอบรู้ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องที่ผู้สัมภาษณ์ต้องการ เพราะเป็นการสัมภาษณ์ที่เจาะลึกได้แก่ ปราชญ์ชาวบ้าน นักวิชาการ นักธุรกิจ ผู้นำท้องถิ่น เป็นต้น สาม สัมภาษณ์เป็นกลุ่ม เป็นการสัมภาษณ์เพื่อหาข้อมูลจากกลุ่มบุคคลที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการศึกษา วิธีการแบบนี้อาจจะเรียกว่าซักถามหรือสนทนากลุ่ม ทุกคนออกความคิด และซักถามได้อย่างเสรี ขั้นตอนเตรียมการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์มีดังนี้ หนึ่ง เตรียมตัวผู้สัมภาษณ์ สอง ทำหนังสือขอความร่วมมือ สาม เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการสัมภาษณ์ให้พร้อมใช้งาน สี่ ส่งแบบสัมภาษณ์ให้ผู้ให้ข้อมูลได้ทำความเข้าใจและเตรียมตัว ห้า ขั้นการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมตัวผู้สัมภาษณ์ นัดประชุมชี้แจงให้เข้าใจแบบสัมภาษณ์และที่สำคัญต้องเข้าใจทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่น รวมถึงผู้ให้สัมภาษณ์และสถานที่ทำการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่สอง ทำหนังสือขอความร่วมมือกำหนดวัน เวลา และสถานที่ ซึ่งจัดเตรียมไว้เพื่อการสัมภาษณ์ และอย่าลืมตรวจสอบให้แน่ชัดว่าติดต่อประสานงานครบถ้วนแล้ว ขั้นตอนที่สาม เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการสัมภาษณ์ให้พร้อมใช้งาน เช่น ดินสอ ปากกา กระดาษ เป็นต้น เพื่อใช้ในการบันทึกหรือจุดจดโน้ต ประเด็นสำคัญในระหว่างการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่สี่ ส่งแบบสัมภาษณ์ให้ผู้ให้ข้อมูลได้ทำความเข้าใจ และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการสัมภาษณ์ เพื่อให้ผู้ถูกสัมภาษณ์ได้เตรียมตัวในการตอบ รวดเร็วและตรงประเด็นในการตอบ ขั้นตอนที่ห้า การสัมภาษณ์ ชี้แจงจุดประสงค์ในการเก็บข้อมูล บอกความสำคัญของตัวผู้ให้สัมภาษณ์เพื่อกระตุ้นให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง บอกประโยชน์และผลกระทบจากการเก็บข้อมูล และผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน พยายามให้ผู้ให้สัมภาษณ์ตอบคำถามให้มากที่สุด ไม่ถามนำ พยายามให้ได้ประเด็นที่ต้องการ ขั้นการบันทึกผลการสัมภาษณ์ ขณะที่ผู้สัมภาษณ์นั้นอาจบันทึกได้ไม่ครบถ้วน จึงต้องทบทวนผลการสัมภาษณ์อีกครั้ง หลักการปฏิบัติในการทบทวนผลการสัมภาษณ์ที่ต้องจดนำไปใช้มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ควรบันทึกผลทันทีระหว่างการสัมภาษณ์หรือหลังการสัมภาษณ์ผ่านไปได้ไม่นาน เพราะจะได้ไม่หลงลืมหรือได้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไปจากความจริง ข้อที่สอง ควรบันทึกผลตามความจริงเท่านั้น และต้องไม่เพิ่มความคิดเห็นของผู้สัมภาษณ์เข้าไป ขั้นสิ้นสุดการสัมภาษณ์ หนึ่ง ดูความถูกต้องของข้อมูล สอง ขอบคุณผู้ให้ข้อมูลที่ช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ การเก็บข้อมูลโดยการสำรวจ เป็นการออกไปเก็บข้อมูลจากสถานที่จริง เช่น สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับแมลง ทำลายต้นข้าวในนาข้าว ต้องสำรวจในแต่ละที่เพื่อนำข้อมูลมา กำจัดแมลงที่ทำลายต้นข้าวเป็นต้น ขณะที่เราสำรวจก็ต้องบันทึกข้อมูลไว้ให้ชัดเจน เพราะข้อมูลที่ได้มาจากนาข้าวแต่ละแปลงต้องรวบรวมไว้เพื่อวิเคราะห์วิธีการในการกำจัดและทำลายแมลงที่เป็นศัตรูข้าว การเก็บข้อมูลโดยการสอบถาม เป็นการเก็บข้อมูล โดยการสอบถามเก็บจากใครบ้างคะ เก็บจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษา โดยใช้แบบสอบถาม ซึ่งเรามีแบบสอบถามให้คนที่เราต้องการ รู้ข้อมูลตอบกลับมา การเก็บข้อมูลอย่างนี้สามารถทำได้สี่วิธีดังนี้ การเก็บข้อมูลโดยการสอบถาม วิธีที่หนึ่ง ส่งแบบสอบถามทางไปรษณีย์ โดยจะต้องกำหนดระยะเวลาส่งแบบสอบถามที่ตอบแล้วกลับคืนที่ชัดเจน และใช้วิธีนี้ถ้าผู้ตอบอยู่ห่างไกล ค้นหาหรือติดตามไม่สะดวก วิธีที่สอง ส่งแบบสอบถามให้กับมือผู้ตอบ โดยกำหนดวิธีรวบรวมเพื่อส่งกลับคืนให้เวลาผู้ตอบส่งกลับคืน หรือให้เวลาผู้ตอบแล้วค่อยดำเนินการ ส่งแบบสอบถามนั้นกลับมาให้ผู้ถาม อาจจะส่งไปทางไปรษณีย์หรือช่องทางอื่นที่ติดต่อได้ วิธีที่สาม ฝากผู้นำท้องถิ่นไปแจกจ่ายให้ถึงมือ ผู้ตอบแบบสอบถาม แล้วรวบรวมส่งคืน หรือให้เวลาผู้ตอบ จากนั้นนำแบบสอบถามที่ตอบแล้วส่งคืนทางไปรษณีย์หรือทางช่องทางอื่นเป็นต้น วิธีที่สี่ ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่แจกแบบสอบถามและรวบรวมส่งกลับคืน หรือหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของแบบสอบถามไปเก็บแบบสอบถามจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ซึ่งรวบรวมไว้แล้ว การวิเคราะห์หมายถึงการศึกษาค้นคว้า ด้วยความละเอียดรอบคอบในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นตามต้องการที่จะนำไปใช้ในลักษณะของข้อมูลและสถิติต่างๆ การวิเคราะห์ข้อมูลหมายถึงการดำเนินการเพื่อสรุป ความสำคัญของข้อมูลที่จะนำไปใช้ให้ตรงกับความเป็นจริงตรงตามความต้องการจากนั้นจึงนำไปใช้ องค์ประกอบของการวิเคราะห์ข้อมูลมีห้าประการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญของปัญหา สอง ความเป็นไปได้ สาม ความน่าสนใจและทันต่อเหตุการณ์ สี่ ความน่าสนใจของผู้วิเคราะห์ ห้า ความสามารถที่จะทำให้บรรลุผล วันนี้นะคะครูจะพานักศึกษาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่ายและการเผยแพร่ข้อมูล ก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนเรามาทราบถึงวัตถุประสงค์ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังกันก่อนนะคะ วัตถุประสงค์ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกวิธีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆได้ สอง วิเคราะห์ข้อมูลตนเองครอบครัวชุมชนสังคมได้ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเมื่อเราเรียนรู้ถึงวัตถุประสงค์การเรียนรู้แล้วครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาได้ลองทำกันดูนะคะเพื่อเป็นการวัดความรู้ของนักศึกษา สิ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมนะคะในตอนนี้ก็คือกระดาษปากกา ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักศึกษาพอจะทำแบบทดสอบกันได้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าเราจะตอบถูกกี่ข้อ เราจะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงท้ายรายการนะคะ เอาละค่ะ เรามาสู่เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องวิธีการจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และเผยแพร่ข้อมูล สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนชีวิตชุมชนสังคมค่ะ นักศึกษาคงจะเคยได้ยินสำนวนที่ว่าการวางแผนที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แผนมีความสำคัญกับชีวิตคนเราอย่างไร แผนมีความสำคัญกับชุมชนสังคมอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ การวางแผนชีวิตเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของการสร้างบ้านก็ว่าได้ เพราะเมื่อช่างก่อสร้างดูพิมพ์เขียวแล้วสามารถตระเตรียมวัสดุอุปกรณ์สร้างบ้านตามแบบแผนที่วางไว้ได้ การวางแผนชีวิตก็เช่นเดียวกัน เราต้องเตรียมการล่วงหน้าว่าจะทำอะไร ทำอย่างไร ใครเป็นคนทำ จะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง งบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเป้าหมายแนวทางสำหรับปฏิบัติให้สำเร็จตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทำให้บุคคลเกิดความมั่นใจที่จะทำให้เกิดการดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีการวางแผนชีวิตอาจจะเกิดอุปสรรคมากมายได้ การวางแผนชีวิตที่สำคัญได้แก่การวางแผนการศึกษา การวางแผนการทำงาน การวางแผนครอบครัว เป็นต้น ข้อดีของการวางแผนชีวิตมีดังนี้ค่ะ ทำให้ชีวิตมีเป้าหมาย เมื่อรู้แน่ชัดว่าชีวิตต้องการสิ่งใด ก็จะกระตุ้นให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ทำให้ชีวิตมีคุณค่า หากเรารู้จักใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ แสวงหาความรู้ที่จะช่วยยกระดับสติปัญญาของตน และช่วยให้ผู้อื่นตามกำลังความสามารถ เราก็จะเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมและโลก ทำให้ชีวิตสมดุล หากรู้จักจัดสรรเวลาให้สมดุล เราก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เช่น ครอบครัว การงาน สังคมชีวิตส่วนตัวหรืออื่นๆ ทำให้เกิดความสุขและความพึงพอใจในชีวิต ทำให้รู้จักการบริหารชีวิต คือคนที่รู้จักใช้เวลาให้มีคุณค่าอย่างสูงสุด แต่ละวันจึงไม่มีอะไรให้เสียดายหรือเสียใจ และนี่เองคือที่มาของความสุข ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอนก็จริง แต่การวางแผนชีวิตจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ และสามารถทำในสิ่งที่ตั้งใจได้สำเร็จตามกำหนด ดังนั้น นักศึกษาควรมีเป้าหมายและตั้งใจอะไรไว้มาเริ่มต้น การวางแผนชีวิตกันเลยดีกว่าค่ะ การวางแผนชุมชนหมายถึงการกำหนดอนาคตและการพัฒนาของชุมชนโดยเกิดขึ้นจากคนในชุมชนที่มีการรวมตัวกันจัดทำแผนขึ้นมา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นของตนเองให้เป็นไปตามที่ต้องการ มาดูกันว่าทำแผนชุมชนแล้วได้อะไร หนึ่ง คนในชุมชนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สอง คนในชุมชนได้เห็นข้อเด่น ข้อดี โอกาส และข้อจำกัดของชุมชนในการพัฒนาอย่างมีเป้าหมาย สาม คนในชุมชนมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาของชุมชนได้อย่างเหมาะสมและครอบคลุม สี่ คนในชุมชนสามารถกำหนดกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนได้ ห้า คนในชุมชนคิดเป็นและกล้าที่จะตัดสินใจด้วยตนเอง หก ชุมชนสามารถวางแผน จัดการกับทรัพยากรหรือทุนในชุมชน ทั้งทุนบุคคลและทุนสังคมที่มีอยู่ได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพของชุมชน เจ็ด คนในชุมชนได้รับผลประโยชน์ร่วมกันอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม แปด ความร่วมมือกันของคนในชุมชนจะก่อให้เกิดทัศนคติที่ดี เอื้ออาทรต่อกันได้ เก้า ปลูกฝังทัศนคติค่านิยมที่ดีให้กับลูกหลาน สิบ สามารถหาแนวร่วมในการทำงานเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเองได้ การเริ่มต้นทำแผนชุมชน ชุมชนจะต้องตรวจสอบดูว่า ชุมชนมีแผนอยู่แล้วหรือไม่ กรณีมีแผนชุมชนอยู่แล้ว ต้องใช้กระบวนการชุมชนในการทบทวนดูว่า หนึ่ง แผนที่มีอยู่นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง สอง แผนที่มีอยู่นั้นแก้ไขปัญหาของชุมชนได้ครอบคลุมหรือยัง สาม จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และต้องใช้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม กรณียังไม่มีแผนชุมชน หนึ่ง ชุมชนต้องใช้กระบวนการชุมชนในการจัดการซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา หรือมีขั้นตอนมากกว่าชุมชนที่ได้ทำแผนไว้แล้ว สอง แกนนำชุมชนอาจจะเริ่มต้นพูดคุยเพื่อร่วมกันสำรวจ วิเคราะห์ ข้อมูลดูความพร้อมของชุมชน และตรวจสอบดูว่าคนในชุมชนคิดอย่างไร ขั้นตอนดำเนินการจัดทำแผนชุมชน หนึ่ง ใช้เวทีประชาคม ประชุมแกนนำ เพื่อวางแผนแนวทาง จุดประกายความคิด สร้างความมั่นใจ และใช้กระบวนการชุมชน ในการจัดทำแผน สอง นำแผนชุมชนที่ได้ไปดำเนินการ กิจกรรม พัฒนาชุมชน สาม การติดตามสรุปบทเรียนและเผยแพร่ผลการทำงาน ประกาศผลสำเร็จในการทำงานของคนในชุมชน ตัวชี้วัดแผนชุมชนที่มีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การใช้ข้อมูล บัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือน ร่วมในการวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำแผนร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ตัวชี้วัดที่สอง ตัวแทนครัวเรือนในหมู่บ้านเข้าร่วมเวทีประชาคม จัดทำแผนชุมชนร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ตัวชี้วัดที่สาม การมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดทำแผนตั้งแต่ต้น ตัวชี้วัดที่สี่ มีแผนชุมชนเป็นลายลักษณ์อักษร ที่ใช้อ้างอิงโดยพิจารณาจากฐานข้อมูล การมีแผนเป็นรูปเล่ม เอาละค่ะ นักศึกษา หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เนื้อหาที่ครูได้สอนมาแล้วนั้นนะคะ นักศึกษาลองทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจ นักศึกษาจะเข้าใจเนื้อหามากน้อยเพียงใด ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครทำคะแนนได้เท่าไหร่ นักศึกษาสามารถนำผลคะแนนมาเปรียบเทียบนะคะ ก่อนเรียน หลังเรียน มาดูการพัฒนาของตนเองว่าเป็นที่น่าพอใจไหมคะ สำหรับวันนี้นักศึกษาที่ไม่พอใจกับคะแนนของตนเองนะคะ นักศึกษาสามารถดูย้อนหลังทำความเข้าใจในบทเรียนนี้ได้นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา หวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ความสนุก เนื้อหาสาระดีๆ จากครูในครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ ขอให้นักศึกษากลับมาทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมอีกครั้งในหนังสือเรียนนะคะ วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชนสังคม สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา หรือ คิว อาร์ Code นะคะ ในด้านข้างนี้นะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ครูเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสายสำหรับคนใฝ่รู้ และหากนักศึกษามีปัญหาหรือข้อสงสัยนะคะ ในหัวข้อเรื่องใด อย่าเก็บไว้นานนะคะ ขอให้นักศึกษารีบประสานครูประจำกลุ่มของตนเองนะคะ เพื่อขอคำปรึกษาหรือเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการวิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษาค่ะ เรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ